ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน หลังจากที่โดนถล่มมาในการเจอกันครั้งแรก วันนี้น้องๆได้โอกาสแก้มือกับทีมบางกอกกลาสรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีอีกครั้ง
ในตำแหน่งของกองหลังผมเลือกน้องไม้ นะครับน้องไม้ ส่วนมิดฟิลด์แน่นอนครับผมผมเลือกกล้อง แล้วก็คนสุดท้ายที่ผมจะเลือกนะครับก็ ขาดไม่ได้เลยครับและผมก็เชื่อว่า โอกาสของน้องณช่วงเวลานี้เหมาะแล้วก็ได้มากที่สุดก็คือน้องเชลนะครับ
ก็สรุปสามคนที่เราเลือกนะครับเอาคุณก่อนก็คือกองหลัง
ครับลูกพี่ ก็คือน้องนิว
น้องนิวที่เป็นประตู
อ่า
ครับของผมเนี่ยผมขอเป็นกองกลาง
ครับ
นะครับก็คือน้องภูพานนะครับอีกคนหนึ่งผมเห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วก็ สิ่งที่เขาประกอบหลายๆอย่างผมให้เป็นน้องก้อง
โอเค
นะครับผมว่ามันจะได้ มีความความคิดเห็นหลากหลาย
ถ้า สิบหก คนให้ผมเลือกนะครับ ก็จะมีก้อง มี ภูพานแล้วก็มีเชลนะครับ แต่คิดว่าคนที่น่าจะได้ไปมากที่สุดเนี่ย ต้องบอกว่า ตอนนี้ผมยกให้เชลครับ
สรุปเลยนะพี่
สรุป
ทีมคนที่เราเลือกว่าน่าจะได้แน่ๆสามคน
ครับ
เชล
เชล
ปัก
ปัก
และก้องเป็นทีมเราสองคน
กล้อง โอเคตามนั้นน้อง
ครับผม
บอกน้องเขาว่าทำให้ดีที่สุดและสุดความสามารถนะฮะ สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้เขาครับ ที่จะก้าวเดินต่อไปครับผม
แม่ก็ขอให้กำลังใจนายเด้อให้นายเต็มที่นะลูกขอให้ลูกประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลูกมุ่งหวังถึงจะผ่านหรือไม่ผ่านรายการนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอันสูงสุดของของนายแล้วนะนายเนอะขอให้นายสู้ๆนะลูกเต็มที่นะลูก
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะก็เป็นแมตช์สุดท้ายก็อยากเห็นลูกเล่นแล้วก็ได้รับข่าวดีขอให้ปกป้องสู้นะครับตั้งใจทำให้ดีที่สุด
การที่ได้เข้าร่วมกับโครงการเลสเตอร์ในครั้งนี้ผมถือว่าเขาบรรลุเป้าหมายแล้วนะครับเพราะนั้นการจะได้ไปหรือไม่ได้ไปผมบอกลูกเสมอว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้พบเพื่อนทั้งหมดที่มาร่วมในโครงการนี้
เรียกได้ว่าน้องๆจากทั่วประเทศจะฝ่าฟันอุปสรรคทำให้เหลือรอดมาเพียงแค่ สิบหก คนสุดท้าย วันนี้พวกเขาก็ยังต้องเจองานหนักเพื่อจะพิสูจน์ความสามารถให้เข้าตาโค้ชทีมชาติไทยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หลักเกณฑ์การคัดเลือกจริงๆเราดูเทคนิคส่วนบุคคลก่อนนะครับแล้วมาดู positioning หมายความว่าตำแหน่งนะฮะทุกตำแหน่งมีมีความแตกต่างกันพี่ก็พยายามติดตามน้องๆตลอดเวลาอยู่แล้วนะก็เชื่อว่าวันนี้จะเป็นแมตช์แมตช์ล้างตาด้วยเพราะว่าเคยปะทะกันมาครั้งหนึ่งแล้วกับทีมบางกอกกลาสซึ่งแบกน้ำหนักมาดังนั้นก็อยากเห็นทุกคน เล่นในเกมแล้วก็เล่นได้มีความสุขเพราะว่าฟุตบอลเป็นเกมที่ จะต้องมีความสุขไม่เครียดถ้าเครียดแล้วจะตื่นเต้นนะจะไม่สามารถที่จะผ่านเกมระดับนานาชาติได้นะครับ
จริงๆแล้ววันนี้พี่มาในนามของเออ เป็นโค้ชให้พวกเราเฉยๆแต่วันนี้ จะมีพี่ซิโก้จะเป็นคนที่คอยเลือกเรา นะฮะพี่โก้จะไม่ได้มาลงนั่งอยู่ข้างล่างซึ่งเราได้เจอกับทีมนี้มาแล้วในรอบเอ่อต้นๆนะซึ่งเราแพ้เข้ามาเจ็ดประตูต่อหนึ่ง นะครับแต่มาในวันนี้ซึ่งเราก็ไปเผชิญด้วยกันมาละเราก็มีทั้งเสมอมีทั้งชนะมีทั้งเจอกับทีมออสตานะฮะเราก็ทำผลงานได้ดีขึ้น นะครับก็ก็หวังว่าวันนี้นะครับเป้าหมายของพวกเราก่อนเลยคือ เอ่ออย่างน้อยๆ คว้าหนึ่งแต้ม คว้าหนึ่งแต้มเนี่ยก็คือการการเสมอก่อนนะโบนัสของเราก็คือการชนะนะฮะเอ่อไม่มี ต่อล้อต่อเถียงกับกรรมการอยู่แล้วนะครับพวกเราเป็นเจน t l e แมนอยู่แล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ไป
เอาละครับตัดมาสู่บรรยากาศเกมการแข่งขันนะครับระหว่างน้องๆทีมโกกับ บี จี ยู สิบหก นะครับได้กลับโคจรมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับรอบแรกนี่น้องๆโดน บี จี ยู สิบหก นี่อัดไปเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นแมตช์แห่งความสำคัญนะครับแมตช์ที่เราจะรู้แล้วนะครับว่าใครจะได้ก้าวไปสู่อะคาเดมี่ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างคึกคักครับท่ามกลางคนดู เจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับเต็มราชมังคลากีฬาสถานเลยครับมาดู สิบเอ็ด รายชื่อตัวผู้เล่นนะครับน้องนิวนะครับน้องรุดน้องคอปเตอร์น้องไม้นะครับแนวรับนะครับ กองกลางมีก้องภูพานครับหนุ่มแล้วก็บ้วยนะครับน่าออกเสียงถูกแล้วนะครับ สามแนวรุกครับป้องเชลแล้วก็เก่งนะครับ อากาศสวยงามมากครับคนดูนี่เรือนแสนนะครับ เต็มความจุเลยครับไม่มีที่นั่งครับ ที่นอนล้วนๆเลยนะครับ เอาละครับเริ่มเกมครับครึ่งแรกนะฮะ
เลี้ยงขึ้นมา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 
เยี่ย โรงเรียนเราก็เล่นได้นะสนามแค่นั้นนะ
บอลขึ้นทาง บี จี ครับทางขวาเปิดมาสกัดไว้ได้ครับนี่โค้ชรุ่งนะครับ
อย่าดูแต่บอลกล้อง
เลี้ยงมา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 
อันนี้โค้ชธนงศักดิ์นะครับประจักษ์ตานะครับ
มาเชล เชลกว้างมาเชล เชลกว้างมาเลย
มาครับได้ลุยมาน้องทีมโกทางซ้ายเชล เชลแหวกแหวกแล้วเตะยัดเข้าไปลูกนี้เป็นลูก corner ครับ นี่คุณต๊อบอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับผมรองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้เข้ามาชมเกมอยู่ด้วยก็มาชมอยู่ข้างๆโค้ชซิโก้เลยนะครับ
เกมรับเกมรับกล้องกล้องกล้องดีเลยดีเลยดีเลย
ก็มีพี่เต๋านะครับที่เคยโดนน้องทีมโกเตะล่วงไปนะครับ
แม็กแม็กแม็กข้างหน้าข้างหน้าอ่ะโอเคอ่ะอย่ายืนข้างหลังอย่ายืนข้างหลังแม็ก แม็กอย่ายืนข้างหลังเขาข้าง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 อ่ะ
โค้ชธนงศักดิ์ก็ค่อนข้างเอาจริงเอาจังเหมือนกันนะครับนั่นภูพานครับยืนเป็นกำแพงอยู่ตัวนิดเดียวแต่ว่าความสามารถนี่ล้นเหลืออยู่แล้วครับเปิดยัดเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่านครับเตะเคลียร์ยาวออกมาก่อน นี่ครับภูพาน จับตาดูดีๆครับคนนี้นี่ฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับคุมเกมแดนกลางที่ต้องบอกว่าสุดยอดเลย
พาสเก่งพาสพาสเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
ลุยกันต่อครับ บี จี ยู สิบหก เอาโดนเลาะโดนตัดเอาไปได้ครับ หมายเลขเก้าครับน้องป้อง เข้ากลางครับ โอ้โหลูกนี้เปิดทะลุช่องครับตัดแนวรับโอ้โหแต่ว่ายาวไปนิดเดียวครับบอลไม่ถึงกล้องนะครับคนเปิดเป็นเก่งนะครับ
แทนเพื่อนก่อน
เหมือนเหมือนหล่อน้ำแดงนะครับคนหัวจุกนั่นนะครับ
พอคู่คู่สั่งเอาคู่สั่งเอาคู่สั่งเอาคู่
มาใหม่ครับ กล้องครับทางซ้าย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ฉุดกระชากลากถูตัดเข้าในลูกนี้เอาได้ครับแม่แต่ว่าบอลมันห่างตัวไปนิดนึงครับแต่วันนี้ดูน้องๆทีมโกมีความมุ่งมั่นมากนะครับคือนัดที่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับโดนถล่มไปครับนัดนี้ก็ต้องการเอาคืนเลยครับ
อย่าเฝ้า
ซ้อมอะไรไง
แต่ว่าตอนนี้ บี จี ยู สิบหก ยังคุมเกมอยู่นะครับ มาครับ ออกซ้าย
ไอ้กล้องเล่นไม่ครบ
ห่างตัวไปนิดนึงครับต้องตามมาเล่น
หมดก่อนแน่นอน
ยึกยักอยู่เอ้าตัดเข้าในผ่านไปเฉยเลยครับตบเข้ากลางยังไงครับสกัดได้หรือเปล่าภูพานวิ่งไล่อยู่กลางสนามแล้วยิงไกลลูกนี้
หวาดเสียวจริงๆครับกับจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะรอดจากการเสียประตูหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันครับ